เมนูง่ายๆสไตล์ครัวแคมป์สำหรับแคมป์นี้เรามาจัดกะเพราหมูสับใส่หมูยอแล้วก็ใส่วุ้นเส้นกันดีกว่า
วัตถุดิบง่ายๆที่ชาวแคมป์ต้องมี
ไปเปิดถังน้ำแข็งดูเจอหมูสับมาก้อนนึงเจอหมูยอมาครึ่งแท่ง
แล้วจะ
ทำเมนูอะไรวะเนี่ยเฮ้ยยังมีวุ้นเส้นอีกหยุมนึงแดงสดกระด้านเหลือ5
พริก
เม็ดเฮ้ยแต่มีใบกะเพราอยู่2ต้นเมนูมันก็โผล่มาในหัวเลยไปเตรียมเครื่องปรุงกันดีกว่า พริก5 เม็ดก็ตำกับกระเทียมเลย
หมูที่เราฟิตไว้ในถังน้ำแข็งก็เอาขึ้นมาให้คลายเย็นก่อนนะ
วุ้นเส้นหยุ่มนั้นก็ช่างเหมาะเจาะกับเมนูกำลังฮิตซะด้วยหมูยอเหลือครึ่งแท่งก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็มาใส่ให้หมดจะเอากลับบ้านเชียวละใบกะเพราเหลือก็เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็มารอเลยไปลงมือผัดกันให้ลานแตกไปเลย ตั้งกระทะแล้วก็จุดเตากันได้เลย พอกระทะร้อนได้ที่ก็ใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะนะพอน้ำมันเริ่มจะร้อนเราก็ใส่พริกที่เราเตรียมมาไว้ลงไปได้เลยระหว่างนี้เราก็คนๆไปเรื่อยๆแล้วก็รอฟังเสียงจามจากเพื่อนข้างเต็นท์ด้วยนะถ้ามีเสียงจามหลายๆเต็นท์ก็เป็นอันว่าพริกกระเทียมหอมได้ที่แล้วล่ะ ถ้ากลิ่นฟุ้งทั่วร้านเมื่อไหร่ก็ใส่หมูสับที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย ตามด้วยหมูยอที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นๆแล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆจนหมูยอแล้วก็หมูเริ่มจะสุกแล้ว ซอสหอยลงไปนิดนึง ตัดด้วยน้ำตาลทรายหวานๆใส่เยอะนะเดี๋ยวมันจะหวานเกินไปเดี๋ยวเต็นท์อื่นเขาจะอิจฉาเอาใส่ซอสปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติส่วนผงนัวก็ใส่ได้เลยนะแอบใส่นะพออร่อยได้ที่แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยวุ้นเส้นมันก็สุกง่ายหน่อยนะตลบ3ทีก็สุกแล้วแล้วก็ตามด้วยใบกะเพราหอมๆยั่วๆคนให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จสิ้นอร่อยมากมันอาจจะเป็นเมนูสิ้นคิดนะแต่ตอนเปิดถังคิดอยู่นานเลย เพราะวัตถุดิบมันมีจำกัด สูตรนี้อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้ดูด้วยนะเผื่อใครคิดเมนูอะไรไม่ออกเราก็จะมีเมนูมาบอกเจอกันแคมป์หน้านะบ๊ายบาย